คุยกับใครคะอัญญา ฮัลโหลใคร ใครคะ สนุกไหมคะ สนุกเลย ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ เออ ชอบนะคะ เจ็บไหมล่ะ
แล้วคนนี้สวยไหม
มามี่
สวยไหมคะ
มามี่
สวยไหม
มามี่
สวยไหม สวย แล้วคนนี้ใคร คนนี้ใคร
ฮาวา
อัญญา คนนี้ชื่ออัญญา
ฮายา
แล้วคน
ถึงครึ่งหนึ่ง ใช่ป่ะที่ใส่ลุงป่ะฟานา
อัญญา อัญญา
มันมีพวกสร้อยป่ะ
อัญญา ฮะ แกะเหรอ หนูกินได้เหรอคะ กินได้หรือเปล่า กินได้ไหม
ได้
กินไม่ได้